ห้าสองพระ ปาโถเอาสาธุเด้อ บารมีปู ตาทิพย์ครับ มีโชคมีลาภร่วมกันทั่วไทยทั่วโลก ฝากไว้นะครับการ อื่นใดนั้นนะครับก็ขอได้โปรดติดตาม ผ่านทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับ กำหนดการหรืองานก่อสร้างสิ่งอื่นใด หรือจะได้แจ้งข่าวบอกบุญเชิญชวนศรัทธาญาติโยมญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่จะได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมงานกันนั้นนะครับก็คงจะแจ้งผ่านทางช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับทางโลกโซเชียลอันนี้เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วย นะครับเพราะฉะนั้นทางท่านเจ้าอาวาสทางท่าน พระอาจารย์นิรนามนะครับก็คงจะขออนุญาตแจ้งข่าวบอกบุญทางช่อง YouTube นะครับทุกช่องที่ กรุณานะครับมาเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะครับมาโดยตลอด มีการถ่ายทอดสดมีการ แจ้งข่าวบอกบุญ กับ เอฟ ซี นะครับทั่วประเทศทั่วไทยทั่วโลกแล้วก็ในส่วนนั้น ก็ยังมีนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ ได้แจ้งความประสงค์นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเทียน เจ้าภาพโรงทาน นะครับแล้วก็ เป็นเจ้าภาพ เครื่องบวงสรวง นะครับน้ำดื่มผลไม้ นะครับเงินสดทุกสิ่งทุกอย่างครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางช่อง YouTube นะครับทุกๆช่องก็แล้วกัน ที่ ได้เป็นสะพานบุญครับสื่อถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ ทั้งหมดนี้นะครับคณะกรรมการ ได้รวบรวมปัจจัยของทุกท่านทุกบาททุกสตางค์ครับ รวบรวมเสร็จแล้วก็ได้นำขึ้นถวายพระอาจารย์นิรนามนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับศรัทธาบุญทุกท่านที่ ร่วมทำบุญมานะครับก็ท่านได้สบายใจได้ ว่าคณะกรรมการทางวัดนะครับได้ นำเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับมาร่วมทำบุญให้กับทุกท่านแล้วนะครับดังนั้นจึง ในโอกาสนี้นะครับในเวลานี้ ท่านที่อยู่ทางไกลนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงานได้ก็สามารถ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ร่วมบุญร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้งานของเรายังไม่แล้วเสร็จ
ครับเอามารุ่นเลขทะเบียน รถแห่เด้อครับปูเด้อครับเด้อ เลขทะเบียนรถแห่ปูครับกำลังมานะครับเด้อรุ่นไปพร้อมๆกัน เลขทะเบียนรถแห่ของปูมื้อนี้นะครับเนาะ สามสองห้าสองครับ
ทะเบียนรถแห่นะครับทะเบียนรถแห่ครับ
เลขทะเบียนรถแห่ปูนะครับเด้อ
แห่นะครับ
สามสองห้าสองซึ่งตรงกับเลข เอ่อรถที่นำมาส่งนะครับเนาะเอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งอันนี้ก่อนครับเบิ่งอันนี้ก่อนครับอันนี้
ครับอันนี้ตอนตอนทำพิธีท่านนะครับว่า ครับผมก็เลยเขียนไว้ให้ลูกให้หลานดู
อันนี้เลขย้วน
ว่ามันเป็นอะไรยังไง
ครับนี่เป็นตัวเลขของ แปดสองห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามสี่ครับผม
เอ่ออยู่
อยากสิเห็นหุงบัดนี้พ่อเอ้ย
หิงเอ่ออยู่ไอ้
เป็นตัวเลข
เลขบวงสรวงนะครับเด้อ
อาจจะได้ เขียน
เป็นเลขบวงสรวงอยู่
สองสาม
อ้าวหกเจ็ดหมดอ่าโอเค
อยู่ใน ในในฐานบวงสรวงครับในอัน
พ่อบ่ได้ทายดอก
กล่าวขอบคุณเพิ่น
ประรำพิธีบวงสรวงเพิ่นบวงสรวงได้เนาะครับเนาะ
สุดท้ายสุดท้ายนะครับเด้อเพิ่นเนี่ยที่ปูเพิ่นเขียนไว้เทั้งใบขาวๆเพิ่นนะครับเด้อ
ได้เลขสองแปดสองแล้วก็ เลขสองตัวสามสี่นะครับผู้เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปเร็วๆครับเพิ่นกระยานเฮา
แปดสองแปดกับสามสี่นะครับเด้อ อันนี้อันนี้เป็นเลขแท้นะครับ
เห็น
เลขแท้ของแท้เลขบัตรนี่ของแท้เลย
ดึงปัดประโดดครับมันมันมันแจ้งเนาะครับว่ามันบ่เห็นตัวหนังสือ
ของแท้เลยนะครับอ่าเพราะว่า
แต่ว่าพอไว้เห็นแวบๆเห็นคักเห็นเห็นเห็นชัดอยู่ครับ
พ่อปูเพิ่น อ่าเอามาให้นะปูอ่าพามพามครับพาม
อ่าเป็นสอง แปดสองแล้วก็เลขสองตัวสามสี่นะครับเด้อ
พามเพิ่นเอามาให้อยู่เทิงอยู่เทิงขันใบสีนะครับอันนี้ เป็นอยู่เทิงขันใบสีครับ
เอา เอาฟังเพิ่นบรรยายไปเรื่อยครับเดี๋ยว
อันนี้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็เลขไอ้หางประทัดนะครับเด้อเลขหางประทัดนี่
อ่า บัตรนี้นะครับเด้อ เดี๋ยว พอไว้คลิปนี้พอไว้สิบุลงเงาสิ
เอ่อ
ครับโอกาสนี้นะครับในช่วง
ลงสั่นๆให้เด้อครับเด้อไป
ห้า
ท้าย
ตามพอไว้เด้อครับตาม
สี่เจ็ด
ของ
พอไว้ไป
ครับห้าสี่เจ็ดกับ
งานนะครับขอ
อ่า
อ่าแปดสองแปดกับสาม
ประกาศนะครับราย
สาม
สี่นะครับเด้อ
ชื่อ
ห้าครับ
แต่ว่าเห็นกับสิบ่ชัดปานไหนแต่ว่าหั่ง
ห้าสี่เจ็ดกับสามห้า
ช่อง
เพิ่
เด้อครับเด้
ยูทูบ
นเพิ่นเฝ้า
อซึ่ง
นะครับ
ออกไปนะครับ
ตรงกับ
ที่เกาะติดทำข่าว
เลขรถแห่ซึ่งตรงกับเลขรถที่นำมาส่ง
อยู่ณที่ตรงนี้นะครับ รวมแล้วก็สิบเก้าช่องด้วยกัน
ปูเอ่อบรรทุกปูมาจากอำเภอสะไคร่นะครับเนาะ
นะครับประกอบไปด้วยเฮฮาพารวย
เลขทะเบียนรถบรรทุกปูมาจากอำเภอสะไคร่ครับ
รัตมณีชาแนลนะครับมนทการพารวย
แปด สามห้าเด้อครับเด้อ
บุญพลาพาโชค
แปดสามห้าแล้วก็เลขทะเบียนรถแห่กะ
บุญพาโชค กล้าพารวย
สามสอง
พงพารวยเบิ่งแล้วรวยห้าเก้า
ห้าสอง นะครับเนาะแล้วก็ เลขไอ้
เฮรุ่งเรืองห้าเก้า
เพิ่นบวงสรวงได้เนาะครับอยู่ในประรำพิธี
ขุมทรัพย์พญานาค
เอ่อประรำพิธีเพิ่นบวงสรวงไว้ได้กะ
เจตังคนภูไทย บุญธรรมนำโชค
อ่าเป็นเลข
เบิกทรัพย์นาคี
อ่า สามตัวสองแปดสอง
สอพาโชค มงคลโชคแปดเก้า
เอ่อเลขสองตัวสามสี่นะครับเด้อ
นวลพารวย
สามตัวสองสี่ครับ
บ่าวอีสานทิศแก่น
ไป
ออนซอนถิ่นอีสานไอ้พองพองนะครับแล้วก็คนกับช้าง
ตามไปเรื่อยครับไป
บ่ได้ลงน้ำหมู
นี่ ซื้อบ้านไหนครับ
สวัยชาแนล
สวัยชาแนลนะครับโอ้อันนี้มาใหม่นะครับ
ครับช่องไม้ช่องไม้
ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกรายนามนะครับทุกช่อง
เอาเอาครับ
ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับเด้อ
กด subscribe นะครับติดตามเอาไว้นะครับมีข่าวใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับกดให้กำลังใจ
แชร์ไปเลยครับแชร์ไปหลายๆครับแชร์ไปหลายโลดครับ ได้ถึงเลขปู
นะครับติดตามช่องยูทูบที่ประกาศไปสักครู่นะครับ
ได้ถึงเลข เจ้
ยี่สิบ ช่องด้วยกันนะครับมาทำข่าวในวันนี้
เจ้ยังก็ลืมชื่อเราเนาะ
ครับเพื่อที่จะ
<laughs> เอา เอาเอาครับเอา
แจ้งข่าวนะครับนำสื่อออกสู่สาธารณะนะครับที่เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
เขาขายลอตเตอรี่แหละครับลืมซื้อผู้ไว้สมองไหลแต่ทุกมื้อนี่ นะครับเนาะเอาครับ เอาครับเดี๋ยวผมไว้สิฝ่าลงยูทูบไปด้วยครับเด้อ
ส่วนตัวเลขนำโชคนะครับอันนี้ก็เป็นแค่
เพราะว่า อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งของพ่อไหวแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด
เพียงแนวทางนะครับส่วนที่จะได้รับ
เอาอีกแล้ว
ติดตามเอาอีกแล้ว เอา
เขาสิด่าข่อยหรือว่าเขาสิจังไหนนี่
เอา เอา ว่าฮอดบางใดกันละเมื่อกี้นี่บ่ได้ฟังอยู่
ข่อยว่าว่ามื้อคืนนี่ข่อยมาสวดมนต์
โอ้ อ๋อ
แล้วปู่ก็ลอยมาเลขห้าตัวเดียวข่อยก็บ่ฮู้จักว่าเลขห้ามันเป็นตัวใด
โอ
แม่น้บ่
อืม
เอาเลขห้าจังสิไปคู่กับอีหยังซั่นน่ะ อือ คู่กับห้ากับอีหยังมันมีตัวเดียว ข่อยก็เลยว่าค่ะมันสิแม่นค่ะมันสิใช่นี่ให้ปู่ไปนิมิตในฝันเลยเพิ่นก็บอกว่าบ่ยากดอกเพิ่นว่ามื้ออื่นน่ะลูกสาวเพิ่นสิมาเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อกับลูกสาวเพิ่นเอง
อืม
เออ พอฟ้อนไปฟ้อนมาพวกข่อยนั่งอยู่ซื่อๆนี่ เพิ่นก็บอกว่าลูกสาวเพิ่นอยู่ในวงฟ้อนน่ะว่าซั่น
อืม
มึงไปนำหารถบ่น่ะ
อืม
นำหาจังไดก็บ่แม่นนำหาจังไดก็บ่แม่นจนได้มาเห็นเพิ่นหัวซักลงก่อไฟ
โอ้ย
เออน้ำเห็นไหลซักลงก่อไฟเลยบัดนี้
โอ้ยเพิ่นบ่เจ็บบ่ล่ะ
เออ
อืม
มีหญิงผู้หนึ่งน่ะ
ติ
อืม
หัวสักลง
ที่ปู่ประมาณเพิ่นมา พี่น้องเพิ่นแล้วก็แม่เพิ่นนำ
อืม เพิ่นบ่ถามเพิ่นติว่ามันเจ็บบ่บัดนี้
เพิ่นก็บ่รู้ตัว
โอ้เพิ่นก็บ่รู้ตัวอ๋อ
แม่น
หัวสักลงเด้อครับเด้อ
หัวซักลง
หัวลงนี่มีแต่เอาหัวลงก็มีแต่
บ่เพิ่นก็บอกตัวเลขคุณเจ้าก็ได้แหม
ติ
เออเพิ่นยกมือจังซี่ข่อยก็บ่เข้าใจ
โอ
ข่อยปึกเนาะ
้ เออเออเออ
ข่อยบ่แม่นคนฉลาดเนาะเจ้าก็ได้
โอ้โอ้ยกมือจั่งใดก่อนยกมือยก
ก็ยกมือจังซี่ข่อยก็บอกว่าข่อยปึก
โอ้ใกล้ๆกันแหน่อย่าห่างกันหลายเออเออ
ปู่เอ้ยคันสิมาโปรดไปลูกหลานอยู่ในวัดว่าอารามแห่งนี้สิได้เฮ็ดได้สร้างให้มันรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมให้มีแต่โชคแต่ทรัพย์กะให้ปู่เขียนใส่กระดาษมาเพิ่นก็เขียนจัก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 ห้าศูนย์สามกับสามสอง
โอ้ห้าศูนย์สามกับสามสองนะครับเด้ออืม
อืม จ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้องค์ย่ามาคู่กันกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นรอล่ะเพิ่นอยากได้มีย่าเพิ่นว่า
โอ้ โอ้เพิ่นอยากได้ยามานำโอ้คันคันมีตาก็ต้องมียาย
เออ แม่น
โอ้เพิ่นอยากได้ปู่อยากได้ย่ามานำครับ
เพิ่นว่าจั่งซั้น เพิ่นอยากได้ย่าย่าอีหยังล่ะเอ้ามึงก็ฮู้ตัวย่าอมรเพิ่นน่ะ
โอ้ ย่าอมรติ
แม่น
โอ้
เพิ่นบอกจั่งซั้น
อืมอืมอืม
มึงก็ฮู้ตัวย่าอมร ปู่สิตั๋วหรือหรือหรือสิแม่น
เออเออเออ
มึงก็ฮู้ว่ากูบ่ตั๋วเพิ่น
เออ
กูเหยียบไว้ตัวนี่เพิ่นว่า
เออนั่นนั่นครับเอานะครับเด้อ
อืม เพิ่นก็ห้า ห้าศูนย์สามกับสามสอง
ห้าศูนย์สาม ครับยังก่อนล่ะ
สามสอง
สามสอง
ไปเมียแหละแหม่
มันสมองมันไปทางไหน สมองมันบ่อยู่หม้องเก่า
ฮะ
สมองมันบ่อยู่หม้องเก่า
มันเป็นจั่งซั้นตัว
อืม
เจ้าเจ้าอย่าด่าข่อยเด้อข่อยบ่ได้ให้เลขเด้อ
ฮะ อัดอยู่อัดอยู่อืม
อืม
<laughs> ลืมเลย
แม่นบ่อันอันทุกคนนะคะนะฟังข่อยซื่อๆเพราะว่าข่อยซื้อกับเพิ่นบางอย่างนี่
อืม
แต่ว่าข่อยนั้นบ่ได้บอกเลข
อืม
จ้ะโอ้ขอบคุณค่ะโอ้สุขๆกันมันรวยๆน้ำกันเนาะเนาะห้าศูนย์สามกับสามสองครูอ่ะเพิ่นให้ได้เอายา
อืม อืมนั่นนะครับหา
เฮาก็หามาให้
หาศูนย์สามกับ สามสองโอ้บ่อยากบอกเรื่องจริง
บ่บ่ค่ะ บ่แม่นเลขเจ๊จินดา บ่แม่นเลขเจ๊จินดา
อืม
เพิ่นบ่ได้ด่าเด้
อืม
เพิ่นให้พรข่อยแหม่
เออ
นับแต่อีสร้างจนหาอีงัวอีเป็ดอีไก่ <laughs> ข่อยก็จิถือสามตัวตัว
เออ เออ
อืมนั่นแหละเพิ่นให้พรข่อย
เพิ่นให้พรให้ให้พรให้
ให้พรข่อยแหม่
ให้จังได๋พรคือว่าทำอีสร้าง
เอาเพิ่นบอกว่าอีคุยอีสร้างแหม่ <laughs> ข่อย
<laughs>
อีเป็ดอีสา
โอ้
อีสารพัดเนาะ
เออเออเออ
ข่อยก็รวยตัว
โอ้โอ้รวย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 บัดนี้อืมอ๋อ
รวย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 ตัว อืม
ซั่นน่ะ
อ่ะก็ซำนั้นตัวเพิ่นเขาด่าเนาะ
โอ้ย คือเบิดไวแท้ครับ
ฮะ
โอ้ได้คลิปหนึ่งพอดีแต่เบิดก็ได้เนาะ
เออเพิ่นก็ด่าซำนั้น
เออ อืมเพิ่นด่าส่ำนั้นเพิ่นเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็เลยด่าส่ำนั้น
แม่น เพิ่นก็ให้ซำนั้น
อืม
ให้ทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง
ให้ทั้ง สามตัวบนสองตัวล่างนะครับเด้อ
เดี๋ยวสิเหลือบ่
เออโปรดใช้พิจารณาให้
ฮะ
เออ
ห้าศูนย์สาม
อืม
ห้าศูนย์สามสามสองเพิ่นว่า
อ๋อครับห้าศูนย์สามสามสองนะครับได้ย้ำ
เพิ่นสิเอายามาคู่เพิ่นเพิ่นรอ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากได้ยามาคู่เพิ่นเด้อครับเด้อ เอา
สวัสดีครับ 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 สวัสดี